บ้านหลังแรกๆด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากตัวเราก่อน ก็มีที่ยังไม่ได้เป็น
บ้านตอนนู้น4 ทุ่ม
มา 4 ทุ่ม
ก็ยังมานั่งกันอยู่ข้างล่างแล้วก็ขึ้นนอนกันก็คือสลายตัวกันก็คือตอนประมาณตี 1
อ๋อก็คือรู้ตอนไหนอะคะ รู้ว่า
เช้า 8 โมง
8 โมง เราผิดสังเกตตรงไหนอะไรยังไงอะ
ก็คุณแม่เดินไปเข้าห้องน้ำนั้นปกติใช่ไหมก็
บนชั้น 2
ชั้น 2
ค่ะ
แล้วก็พอเดินเข้าไปก็ มีรอยเหยียบอยู่บนชักโครก
อือฮึ
เราก็เอะใจ ว่าเอ๊ะแม่บ้านทำความสะอาดไม่สะอาดหรืออะไรใช่ไหม
ค่ะ
ก็เช็ด พอเช็ดเสร็จก็มองพื้นว่าที่พรมมีรอยเท้าคน เป็นรอยดำก็เอ๊ะยังไงก็ไปเปิดหน้าต่างดู พอเปิดหน้าต่างเปิดม่านไปเปิดหน้าต่างไปก็พยายามดูรอยไงก็เดินเข้าห้องกลางคือห้องกลางระเบียงมันจะทะลุกับห้องที่เกิดเหตุ ก็ดูห้องกลางแล้วก็มองไปที่ราวระเบียงห้องนั้น ก็เห็นเป็นรอยเท้าคนเดินแต่มันก็ไม่แน่ใจไงเพราะว่าเราก็อาจจะเป็นช่างเชิ่งเดินอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็ถึงได้แบบเรียกลูกๆมาดูกัน เรียกแม่บ้านมาถามว่าเมื่อวานเธอทำความสะอาดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็
อืม
จึงได้แจ้งทางแจ้งความว่า
แล้วมีอะไรหายไปบ้างคะ
ก็ที่เห็นก็เครื่องใช้ของประดับเครื่องใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนตัวเพราะแบบ
ประมาณเท่าไรราคาประมาณเท่าไร
200,000จ้ะ
ปกติแล้วเรื่องรู้สึกการรักษาความปลอดภัยของบ้านเป็นไง
ดีมากค่ะ แต่เพียงแต่ว่าบ้านเราเป็นอะไรที่
นะคะแล้วก็คุณแม่ก็จะพอตื่นมาแม่ก็จะบอกว่าเนี่ยมีเหมือนมีคนเข้ามาเราก็อุ๊ยมีใครเข้ามาในบ้านเราด้วยเหรออะไรเงี้ยค่ะก็เลยขึ้นไปดูรอยข้างบน
ต่อมา อืม อืม
ซึ่งก็จะเห็นบนชักโครกซึ่งแม่ก็บอกว่าเมื่อกี้เช็ดไปแล้ว
ครับ อืม
ก็ปกติก็มาเห็นที่พรมก็สองที่ก็พยายามมาดูว่าเอ๊ะรอยมันไปยังไงแล้วก็
ครับ อืม
ทางด้านระเบียงข้างหลังอะค่ะ
อ๋อ
ก็คุณแม่ก็เลยแจ้งความ
มีอะไรหายบ้างในบ้าน
นาฬิกาค่ะมีต่างหูแล้วก็มีแหวนค่ะ
ประมาณมูลค่าประมาณเท่าไร
น่าจะประมาณสัก200,000
เลย
ค่ะ
ช่วงที่คนร้ายเข้ามาในบ้านเนี่ยตอนนั้นคุณแพนเค้กก็ยังอยู่ในบ้านอยู่
แพนไม่แน่ใจคือมันมี2ช่วงที่เราเข้ามาตอนหัวค่ำแม่วางของไว้แล้วเราก็ออกไปกินข้าวกัน
ครับ อืม อ๋อครับ
ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้กันตี 1หรือหลังจากนั้นอยู่แล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เหรอคะโอเคค่ะโอเคก็ยัง
ครับอืมดีขึ้นแล้วนะ
ดีๆค่ะโอเคก็เมื่อเช้าก็พอพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบมาก็คือมาดูให้มีทางพิสูจน์หลักฐานก็มามีมาดูลายนิ้วมือมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มา
อืม
ให้ความอุ่นใจกันเต็มที่ค่ะก็โอเคค่ะ
ปกติแล้วหมู่บ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนครับ
3คนค่ะ
3คนมีคุณแม่
ใช่ค่ะ มีน้องสาวแล้วก็คุณแม่ใช่ค่ะ3
มีคุณแฟนน้องสาว เคยมีเหตุการณ์อย่างงี้เกิดขึ้นไหมช่วงที่ผ่านมา
ไม่ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยไม่มีจริงๆไม่มีเพราะว่าเนื่องจากบ้านเราเองก็ใกล้จากตรงหน้าป้อมยามด้วยหมู่บ้านเองเขาก็ดูแน่นหนาอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นเราเองที่ไม่ได้ดูในเรื่องของความเรียบร้อยในเรื่องของปิดประตูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่กันสบายๆเสียมาก
อ๋อ อืม ครับ อ๋อ อืม มีใครที่ต้องสงสัยอะไรไหมที่ผ่านมา
จริงๆถ้าสำหรับแพนยังไม่ได้มีอะไรนะคะแต่คือเราก็ไม่รู้ว่าคนนอกมีอะไรใครหรือว่าแถวๆนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดในบ้านด้วยกันเนี่ยไม่น่าจะมีแน่นอน
ครับ ครับแล้วในส่วนของทางเจ้าที่ตำรวจเขาให้ความมั่นใจยังไงบ้าง
ก็มาดูกัน รวดเร็วมากเลยแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะความน่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พิสูจน์หลักฐานกันดูลายนิ้วมือตอนนี้ก็คือให้พี่ๆแม่บ้านไปพิสูจน์ลายนิ้วมือกันก็คือเพื่อความสบายใจแล้วก็ไปก่อนเซตหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็แจ้งความไว้คือบางทีเราก็จะได้เป็นการป้องกันในระดับหนึ่งด้วยอะค่ะ
ปกติแล้วในบ้าน ดินสวนเนี่ยมี
ค่ะ
รปภหรือ
ให้ดูแลกันอยู่แล้วค่ะ
ครับที่บ้านก็มีกล่องแดง
เรามาทราบยังไงคะว่า
มีค่ะ
บ้านเราโดนยิงอะค่ะมาทราบช่วงไหน
คุณแม่ค่ะตอนเช้าค่ะคุณแม่เข้าไปใช้ห้องน้ำก่อนแล้วก็ไปเลยเห็นรอย
อ๋อ ค่ะ ครับตรงหน้าต่าง
อยู่ แล้วเดี๋ยวมีเดี๋ยวติดต่อเบอร์นี้นะ โอเคโอเคครับครับ
ออกมาข้างบน แล้วไม่รู้ว่าไปตรงไหนต่อ
แต่ขึ้นอย่างเงี้ยนะ เป็นเคสค้างไว้หน่อยครับคิดว่าน่าจะปีนไปทางนี้แหละ
ข้างบนตรงเนี้ย อู้ยากอะค่ะกำแพงปิดไม่ดีพออะไรเงี้ย
แต่ที่หน้าคือหน้าต่าง
หน้าต่างค่ะแล้วก็มีรอยอยู่บนราวข้างบนเป็นรอยเท้าเดินอยู่อาจจะมีรอยนิ้วมือเกาะกำแพงนิดหน่อยอะค่ะนี่คือที่ฟังจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ปกติแล้วบันไดอยู่ลักษณะอย่างนี้ บันได
น่าจะค่ะหรือไม่งั้นก็คือจะเก็บไว้ตรงริมนั้นอันนี้ไม่แน่ใจ
มันมีส่วนไหมว่าปีนต้นไม้เนี่ยมีส่วนไหม
ตอนแรกเขาก็ว่ามันก็อาจจะมีความเป็นไปได้คือปีนขึ้นแล้วก็ขึ้นไปทางนี้แต่เรายังหารอยเท้า เรายังไม่เห็นนะคะก็จะเห็นแค่ช่วงตรงห้องน้ำตรงขอบหน้าต่างมันขาดไปแล้วก็ตรงขอบระเบียงอะค่ะ ขอด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เข้ามา ดูให้อะค่ะก็แล้วก็มาพิสูจน์หลักฐานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงจะ
เรียบร้อย ตำรวจเขาก็จะหนี
ช่วงเช้าใช่ไหมคะ
ตรงที่ ในห้องเก็บรอยมันจะมีรอยเดินตรงนี้
อ๋อนี่ปัดบนใช่ไหมครับ
แล้วก็ไปปีนเข้าหน้าต่าง ตรงนั้น
ตอนปีนลงจากต้นไม้ปีนยัง กำแพงมันสูง
แต่ปีนขึ้นมาได้แล้ว คือรอยที่คุณแม่เห็นเมื่อเช้าค่ะมีกัน เดินไปทางไหนต่อดีหรืออะไรเงี้ยค่ะ
นี่มันคล้ายห้องเก็บของใช่ไหม
จริงๆแล้วมันเป็นห้องนอนค่ะแต่ว่าเราก็เก็บของไปเยอะเลย
เดี๋ยวนะ
คนนี้ใครวะหน้าตาดีมาก
โทษค่ะพี่ มา
เขาก็นึกว่าดารานะ
ดาราเนี่ยเกือบจะ
อย่า
โอเค
คือเข้าตรงหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนกระโดดตรงนี้ตึ๊บแล้วก็ข้ามไปตรงนู้นทีหนึ่ง
อ๋อตรงนี้เป็นรั้วด้วย
ใช่ค่ะรอยเท้าที่เห็นจะบนรั้วเนี่ยค่ะเหมือนเดิม
ค่ะ เดี๋ยวนะพี่
เป็นรอยเท้าคนเดิน
เดี๋ยวน้อง
ค่ะเป็นเดินอย่างนี้เลย
มาตรงนี้ได้ไหมคะ
คิดว่าน่าขึ้นมาสักกี่คนทาง เจ้าที่บอก
จริงๆตอนแรกเราก็ว่าคนเดียวแต่ว่าคือแพทก็ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอพิสูจน์จากทางรอยนิ้วมือแล้วมี
ครับ มีน่าจะ
แค่ไหน
อ๋อครับ
ค่ะ
ไม่เว้นแต่ละวันนะครับล่าสุดคุณแพนเค้กนะครับดาราชื่อดังนะครับผมชื่อกล้องในเมืองไทยครับ
ต่างหู
ต่างหูนะครับซึ่งมูลค่าประมาณร่วม
ค่ะ
200,000 บาทนะครับครับก็ขอให้ทางเจ้าที่ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาให้ได้นะครับผมวันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณคุณบาสถ่ายภาพน้องสารข่าวบนต้องลาไปก่อนต้องคุณแพนเค้กนะครับครับจำความได้สมัยดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้